ไหม
ไม่ครับเจม
ไปต่อ
เริ่มแล้วเจม
ของเพลย์ออฟ
ดูแข่งมา
ขอดูหน่อยเดี๋ยวภาคให้เจมฟังหน่อย
ครับว่าจะเป็น
เลยจังหวะนี้ใจเกเรครับลีฮะ
มาจาก
สกายครับวิ่งมาครับดึงที่ฝั่งแอร์เดครับเปิดแล้วครับวิ่งไปครับเอาเลยครับแล้วเราคิดไปก่อนแล้วจะคลัตช์ครับผมโอ้โหแล้วชีต้าครับก็เก็บกันไปเหมือนกันครับคอสโมครับตามไปคอสโมและเอ็ดดี้ครับโอ้โหตอนนี้สีแดงครับไหลเป็นน้ำด้วยครับคิงไซด์นะครับตอนนี้เป็นเหี้ยอะไร
เข้ามา
เขาพากอยู่ไม่ให้พากเหี้ยอะไร
ครับคิงไซด์ก็ได้ไปอีกหลายคิวเลยครับเทรดกลับมานำอยู่4คิวด้วยกันตอนนี้เป็น20-16เลยครับไอซ์ไซมันเด
ต่อดิ
ต่อมาพี่เจฟแทงต่อมา
เวทก็แทงต่อไอ้เจมเป็นเหี้ยอะไร
เธอนอนเล่นอยู่ถึงเจคเรจะเริ่มเสียเปรียบเลยครับแอร์ดรอปจะไม่มีใครเก็บไปนะไม่แน่ใจว่าใครเก็บไปแล้วหรือเปล่านะครับอ่านชื่อไม่ทันเหมือนกัน
จะมีเก็บไปแล้วด้วยครับ
พี่
นี่ครับชุบ
เดี๋ยวนี้
มาชุบออเลยครับ
ไซส์เหมือนจะ
โลกิของคิงไซครับชุบขึ้นมาได้แล้วครับทำให้ตอนนี้ใจเกเรที่เหลืออยู่ประมาณ
ต้องพาคุณบาส
14คนเนี่ยลดเหลือ 12 คนโดยทันทีครับส่วนคิงไซนี่บอกเลยว่า 22 คนตอนหนอกเลยฮะ
โอ้โหนะครับแล้วคนที่ได้ airdrop เป็นคนที่กำลังได้เปรียบในเรื่องของผู้เล่นอยู่แล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมครับพอยิ่งชุบมานี่ก็
เยจิ
ได้เปรียบมาเต็มประตูเลยครับท่านผู้ชมแล้วหัวต่อมาตรงนี้มูมูโดนไล่กลับมาแล้วโจโจ้จะปิดตัว
_111 โดเนตมา
100
บาท
กลับมาคิงไซ
สถานการณ์ของ
ครับเอาใจช่วย
ว่าไงวะ
เจฟแต่ว่ามุมนี้
อันนี้เขาพากไอ้นี่กันอยู่เนี่ย
ก่อนได้
แต่ว่าการตลาดกูพังว่ะเย็ดแม่เมื่อกี้
ตอนนี้ครับใจเกเรครับยังฟื้นตัวเองมาไม่ขึ้นครับเกาะอยู่ที่หลัก10 11 10 11
คือว่าเดี๋ยวนี้กูเล่นบวกลบดีกว่าเดี๋ยวกูพันหนึ่ง
มาตรงนี้ หมาฟาด
บวก 1ชั่วโมง
แต่โดนเพื่อนไปเหมือนกันเลยครับผมแล้วพยายามจะไม้ฟาดโดนเพื่อนไป2คนแล้วครับสำหรับคิงซ้ายที่
เมเทออเนี่ยคนนี้อยู่ตั้งแต่ใน
ใจเกเรอ้าว สุดท้ายไปโดนเขาสวนด้วย
โดนไปอันนี้บาบูยังไงบาบูน้องน้ำโมน้องน้ำโมเป็นเด็กที่เก่งนะ
เนี่ยครับ
โลแกนนี่เป็นผู้หญิงคนเดียวของแก๊งนะครับถ้าจำไม่ผิด
4-18เลยครับมันจะเริ่มถอนกลับมาได้เหมือนกัน
บาสไอ้แม่งพลาดว่ะ
คิงไซครับ
กลาย
คืออะไรวะบาสทำอะไรอยู่วะเพื่อนรัก
ชุบปาดมาได้หมดเลยครับคิงไซ
เล่นไม่ชัวร์เลยดิ
เล่นไม่ชัวร์เลยเด็กควายเฮียกูสาซื้อมาเด็กเฮีย
ทรง
ไป
อยู่ไม่สามารถ
ตีกูไป
บ๊อบเล่นปะ
น้อยลงไปกว่านี้ได้ครับทำให้ตอนนี้ใจเกเรเองก็พยายามจะสวนกลับมาเรื่อยๆครับแต่ด้วยจำนวนผู้เล่นที่ได้เปรียบอยู่ครับของคิงไซครับก็ยังทำให้ตัวเองอาจจะไม่ได้เสียเปรียบมากแต่ถ้ายื้อ
ดีแล้วไม่มีตัวถ่วงกูชอบเลย
ไม่ดีก็ได้ครับจากโมเมนตัม
ไม่ให้โอเคไปเลยพี่นะให้โอเคไปฝั่งนู้น
เพื่อน
รอเล่น
อยู่แล้วมี
เฮียวันหนึ่งกูขับพอสกูไม่รู้จะน้อยใจมึงอยู่หรือเปล่านะ
ให้เกไปฝั่งนู้นเลยให้เกไปฝั่งนู้น
กูรอวันนั้นนะกูขอรอเลย
ที
มึงรอได้แต่
น้องฟุกพี่ขอซื้อดาบคืนได้ปะ
ทอมครับตรงนี้แล้วเหมือนเจอกัน
พอสไม่แต่งด้วย
แต่เควินยังไงดียังรออยู่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ใจเกเรเหลือแค่6คนแล้วครับโอ้โหแล้วน่าจะ 5-4 ตามลงไปฮะ
มันจังหวะเพียงพำไปนิดนึงครับทางด้านของคิงไซด์แต่ว่าก็เนี่ยแหละครับทีมที่ดึงสติไปได้มากพอของทางคิงไซด์ครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ถึงจะพลาดครับแต่เอาเพื่อนไปชุบดึงจังหวะรอเล่นยังมีแผนการที่ดีอยู่ครับคิงไซด์ครับก็ทำให้การพลาดเพียงนิดเดียวเนี่ยไม่ทำให้คิงไซด์เพลี่ยงพล้ำครับแล้วก็ได้ไปก่อน 1-0 ขึ้นนำออกไป
โอ้โหเอาละครับผมเราด้วยสกอร์
โอ้ยคิงไซด์ว่ะ
ทาง
คิงไซมาว่ะพี่บ๊อบ
น่าจะมีความกดดันเพิ่มขึ้นมันเล็กน้อยเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็
รับดูแข่ง
เลยว่าต้นเกมเนี่ย
เออดีแม่ง
เก็บทางฝั่งของ
พลาดว่ะกูพลาดว่ะวันนี้กูทำไอ้กูคิดมาดีนะเว้ยกูพลาดแค่แบบช็อตโง่ๆอ่ะ
ในจุดนี้ทั้ง
พลาดอะไรวะพี่
ต้องบอกตามตรงครับ
อ่ะกูพูดเลยแล้วกันนะอ่ะระหว่างรอนะคือกูอ่ะนอนคิดมาทั้งคืนแล้วว่าเออพรุ่งนี้มันจะมีช็อตจังหวะแบบเดี๋ยวนี้คนดูมันจะเป็นแบบ donate แบบไอ้นี่ใช่ป่ะแบบค่อยๆหยอดอ่ะไอ้บาสมึง get ไหม ค่อยๆหยอดอ่ะกูก็ดูว่าเออแบบจังหวะแบบไหลๆอ่ะ พอมันเหลือแบบน้อยๆอ่ะ เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้มันเหลือ2 ชั่วโมงกว่าใช่ปะกูก็ประกาศเลยว่าขายดาบช่องตัวช่องกูอ่ะ300อยู่ตลอดชีพ แล้วกูอ่ะแล้วมันมีน้องฟุกอะซื้อ แล้วน้องฟุกโอนมาเสร็จปุ๊บกูอ่ะมัวแต่ไปให้ยศดาบก่อน
คืออะไรกูแก้สองรอบไม่ตายวะ
นั่นไง
ไอ้เหี้ย
แล้วกูอะมัวแต่ไปให้ยศดาบก่อนกูไม่ได้ลบเวลาก่อนไอ้เหี้ยพลาดตรงกูต้องไปลบเวลาก่อนเว้ยแล้วค่อยให้ยศเข้าใจปะ
Get
ไอ้เหี้ยโดนบวกเพิ่มอีก9อีก10เนี่ย
ต้องมารอดูครับ
แล้วคนนั้นได้ดาบปะ
ได้ดิแม่งเอ้ยไม่ใช่แม่ง น้องเขาก็ได้ราคานั้นแหละกูแม่งพลาดเองอ่ะ
ของคอยครับตาม
แล้ว VIP เท่าไหร่ดาบ300แล้ว VIP เท่าไหร่
ไปอีก2คิวแต่โดนเก็บเพื่อนตัวเองไป1ทีด้วยเหมือนกันเลยครับ
เดี๋ยวรอขายเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
VIP 600ไป
กูมีการตลาดใหม่ละไอ้สัส
ไม่มีเพื่อนติด
เออยังไงวะพี่
เดี๋ยวรอแมวบอกไม่ได้พวกนี้มันหมอกูต้องรอจังหวะบอสมา
ก็ยังทำให้ไม่ได้เปรียบ
ถ้าบอสมานั่นแหละ คนดูจะเริ่มตกแล้วนั่นแหละ
คิงไซ
จังหวะนั้นแหละ
พยายามจะไล่แทงไล่พื้นที่ของทางฝั่งเจเกเรออกไปอยู่ครับแล้วน่าจะไล่ไปได้
พี่บอมแม่งการตลาดดีจัดเลยว่ะ
ผู้เล่นเนี่ยยังทรงๆกันอยู่
กูแค่พลาดเว้ยกูเดินพลาดเว้ย
9
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็เหมือนการเล่นหุ้นยนต์อะ
16แล้ว
ไงมันก็พลาดได้
หุ่นยนต์
ใครจะมาตัดไหม
หุ่นยนต์มันพ่อมึง
ว่าทางฝั่งเจเกเรก็พยายามจะชุบเพื่อนกันอยู่นั่นเอง
หนวดได้
เฮ้ยอะไรอ่ะโกนแล้วเพื่อนวันนั้นมันนิดหน่อย
ได้อีกหนึ่งคิวมาจากไม้
โอ้ยเอาใจเกเรยังไง จะมารียังไงโดนตายเนี่ยตายเนี่ยใจเกเรตายนะครับ ตายนะครับโจโจเอาหน่อยเด้
ยังไงสกายโจโจ้
ตื่นแล้ว
ไซโจโจ้ปิดไม่ลงนะฮะ
ใจเกเรคิงไซโดนนะเว้ยอย่างเงี้ย
ใช่คิงไซโดนสวนแน่นอนเพราะว่าจะการไปแก้
คิงไซโดนนะอย่างงี้คิงไซโดนนะ
ชาเลต donate มา 300 บาท
จังหวะนี้โดน
บวก
กูโดนไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ขอบคุณครับพี่โอ้ไม่ลบป่ะพี่ชาย
ฟาไปที่หัว
โอ้นานๆก็ไม่เคยนานๆมาที
เลียมครับ
บอกทำไม
เหมือนกันว่าทำไมไม่ไปเต้นกับเพื่อนๆนะมาป่ากันอยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ
มาว่าไง
ไม่ใช่มาเบลคนมาเบลกันอันนั้น
มาว่าไง
เอา
แต่ว่ามัน
คนละมาเบลนะ
แต่ว่ามันปกติทำไม
เก็บก่อนแต่ว่า
ไม่ใช่เจมมันพยายามจะทำอะไรวะ
กลับมาได้ครับเป็น12
ไม่กูจะว่า
เดี๋ยวนี้แม็กซิ่งออกแล้วการเดียนได้มาร์ตี้ไปต่อเนื่องเหมือนกัน
โอ้อะไรวะ
โดนอุ้มไปกักเลยครับปกป้องในสกายมาเจแปนเก็บมาเบลไปแล้วคลัชไปได้โกโก้มาต่อกิงไซคิวฟีดไหลเลยครับแดงมารัวๆเลยครับตอนนี้ครับโรแกนแน่ต่อเนื่องเหมือนกันแล้วการเดียนเก็บลีไปเหลือแค่9คนเลยครับทางด้านของใจเกเร
โอ้โหเรียกได้ว่าส่งเกมกันมาได้ค่อนข้างเยอะครับสำหรับใจเกเรครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะเพียงพับ ลงเรื่อยๆครับแต่ว่าสุดท้ายเริ่มชุบกลับมาเหมือนกันครับ10 11 12 คนที่อยู่
เสียงบ๊อบกรีดร้องมันน่าโอ้โหน่ารักดีบัสเสียงกรีดร้องน่ารักดี
เรื่อยเลยครับเจอกับมาร์ตี้ครับโลกีครับ ซ้ายกำลังไล่มาร์ตี้ไป
และดูสะใจมีความสุขกันนะ
หยิบอาวุธอย่างปักฉลามขึ้นมาพยายามจะเอามาปาดครับโบโบ
นี่มาพร้อมการตลาดใหม่
เฮ้ยช่วงนี้พี่บ๊อบมา stream ทุกวันเลยเหรอ
เจอกับโบโบแต่ยังไม่ได้เลยครับโดนเขาปั๊มออกขึ้นมาก่อนเหมือนกัน
เจอกัน
โอ้นี่โอ้ต้องบอกว่ายืน fight กันนานพอสมควรครับผมพยายามจะ
ด้วยคนได้ป่ะพูดด้วยคน
กลางวง fight เจอกับคลัสของ
พูดด้วยคนเลยพี่บ๊อบ
เบี่ยงเข้ามาด้านไม้ข้างหลังครับผม
ประโยชน์
พูดเยอะ
โอ้ยแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ใจเกเรผู้เล่นเฮ้ยกลับมาเท่ากัน
ไม่มีใครเล่นเกมนั้นเลยกูอุตส่าห์ส่งให้เล่นแม่งไม่เล่นสักคน
กลัวนะครับแบบนี้จังหวะของคิงไซครับที่กลายเป็นว่าแย่ไปเลยครับใจเกเรกลับมา
อะไรอ่ะ
เท่ากันเลยแต่วันนี้มันจะเริ่มขึ้นนำไปก่อนด้วยฮะแต่น่าใจเกเร
นี่กันนี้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 
กูร้องอย่างงี้ไอโชว์สปีดไม่ชอบนะ
คิงไซก็พยายามจะ reset กลับมาด้วยครับ
โอ้โห
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ว่าเดือด
ทำยังไงให้บาสแบบ
ใจเกเรเนี่ย
เป็นเด็กอ้วนวะ
ผู้เล่นไปถึง 6-7 คนแล้วครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเท่าไหร่กูไม่อ้วน
ไปแตะถึงหลัก 20 ครับเมื่อสักครู่
พอแล้ว จะย้ำกลวยแล้วนะ
มันเป็นเลขกลับมาเป็นเลข12ได้ไงวะ
ท็อปพยายามจะแทงอยู่กับเนเน่ครับท็อปตอนนี้กำลังโดนไม้ไล่ฟาดรัวๆเลยแต่กลายเป็นว่าทางฝั่งของทอมไปเก็บปกป้องมาได้ท็อปตรงนี้ต้องพยายามประคองตัวเองเลยรอดพ้นครับพยายามจะปาดมาพยายามจะแทงมาแต่สุดท้ายครับต้องเอาตัวชีวิตตัวเองให้รอด
เจมโดเนทมา500ลบครับ
เฮ้ย
ที่โดเนทมา10 บาท
โอ้ยควายเจมเหี้ย
ศพกันอยู่ครับ
ไอ้ควายขำเหี้ยอะไรควายเหี้ยบาสมึงไอ้เหี้ยมึงดูไอ้เหี้ยเจมนะเว้ยเหี้ยสันดานไอ้เหี้ย
ทำให้คิงไซตอนนี้ครับลงไปถึงหลักหน่วยนะฮะ
โอ้ยใจเกเรก็กลับมาเฉยเลยจังหวะแบบนี้คือสวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมโบโบเข้ามาแทงแล้วโดนบูทแล้วเป็นอัน
ที่เจมทำทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
โบไปยูโรได้ชารีกลับมาครับจังหวะนี้คิงไซมันจะเริ่มเลี่ยง
ควายเหี้ยดูชอบใจอ่ะ
แล้วชุบออกก็ไม่มีต้องชุบมือเอาครับ
ไอ้เหี้ยตอนเด็กๆไม่อยากได้ของเล่นเหรอวะแล้วแม่มึงบอกว่าเดี๋ยวซื้อให้ลูกล้อเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ชุบอด้วยนะ
ควาย
ครับเหมือนค่อยๆพลิกมาเรื่อยๆชุบมือกันมาเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวแม่ซื้อให้ล้อเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงเคยแม่
เนี่ยฟื้นขึ้นมาถึง24คนแล้วครับโอ้โหแล้วปิดไปรัวๆเลยครับตอนนี้คิงซ้ายสถานการณ์ลำบากมากครับเหลือแค่4คนเท่านั้นครับโดนไล่ตีมาก็เรียบร้อยครับเหลือ2คนครับหนึ่งในนั้นคือโซกูนครับที่พยายามจะชุบเพื่อนขึ้นมาอย่างเจแปนเจอกับโลแกนอยู่ชุบเจแปนขึ้นมาได้ครับโซกูตอนนี้กำลังโดนโลแกนนวดกันเข้ามาทางฝั่งของใจเกเรน่าจะบอกเพื่อนอะไรครับว่าตรงนี้เนี่ยมีคิงไซอยู่นั่นเองฮะ
นี่ครับคิงไซ
แล้วแข่งไหมยังวะ
ยังเพื่อน 3 ทุ่มครึ่ง
แล้วมาแล้วฮะใจเกเร
คู่นี้เหรอ
ปิดจ็อบแล้วครับท่านผู้ชมครับเข้ามาถมจังหวะนี้ก่อนครับไล่ตุต่อมาหัวทิ้งไปแล้วเรียบร้อยครับโดนหัวเพื่อนไปเยอะครับแต่ตัวเองก็ได้ราวกลับมาเลยครับใจเกเร
ตรงข้างโวยวายปั๊บ
เอาละครับผม ไม่หวานเลยครับไม่ง่ายครับสำหรับใจเกเรครับตั้งแต่ราวแรกนะจริงๆเขาไม่ได้ง่ายแต่ราวแรกเลยครับราวแรกเนี่ยคือทีมซ้ายเนี่ยได้จังหวะในการชุบออกไปแต่ว่าใจเกเรก็พยายามยื้ออยู่ในระยะหนึ่งเลยรอบนี้เนี่ยนะครับผมอ่ะคือยังไม่ได้เห็นใครใช้ชุบออกนะครับแต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าใจเกเรเนี่ยช่วงประมาณกลางเกมเนี่ย
เดินไป12 ชั่วโมงฟ้า
แต่อยู่ๆครับสวนกลับขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนแซงนำขึ้นมาได้ครับจนทำให้ตอนนี้คว้าแต้มไปได้ตีเสมอมา1-1
ไม่ดีพอ
ใจเกเรครับคือต้องบอกว่าพอคิงไซไม่มีชุบออกนี่โดนใจเกเรทอนกลับมาเยอะเหมือนกันนะจังหวะชุบมือของใจเกเรนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับคิดว่าถ้าใจเกเรมีชุบออเนี่ยฮะเมื่อกี้ อาจจะโถมได้กลับมาเต็มๆอีกหนึ่งทีเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมคู่นี้เริ่มจะสูสีขึ้นเรื่อยๆเลยครับวันนี้นี่ในความที่เป็นสายบนในรอบที่ก่อนจะเข้าเพลย์ออฟอยู่แล้วเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไม่มีคำว่าขาดแน่นอนนะท่านผู้ชม
ไอ้บาส
เออ
มึงดูให้พี่บ๊อบไปสัก200-300ไป500กับกูไป
คู่นี้จะจบแบบ
เป็นเลย
ให้ช่วยกันหน่อย
โอ้โหกลายเป็นว่าวัน
มึงไงไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาหลอกกูยังให้คนอื่นมาลูบหลังกูอีกไอ้เหี้ย
ไม่ผมรอเล่นพี่
ไอ้เหี้ยแกล้งกูเสร็จจะให้คนอื่นมาโอ๋กูไอ้เหี้ยไอ้บาสมึงว่าไง
ผมไม่แน่เหมือน
จันไรไอ้เหี้ย
เนี่ยพวกตบหัวรูปหลัง
บาสโดให้พี่เขาหน่อย
ที่ได้รับชมแบบ5ราวเต็ม
ก็ถึงบอกไว้นะว่าไข่หนึ่งฟองวางอยู่บนโต๊ะนะครับผม
บาส donate มา300ลบเว้ยเพื่อน donate มา10 บาท
เหี้ยมา
โดนดอกจันดอกจันดอกจันหลอกอีกคน
มึงนำทำไมวะ
กูยังไม่ได้ donate เลยบอส
ไข่ข้าวใหม่นะครับ
โอ้โหไข่หนึ่งใบ2 บาท 50ซะด้วย
ครับผม50 สมบัติหนึ่งใบนะครับผมไข่ข้าวใหม่ไข่กันไก่กันด้วย
แหมเราสาร
เหี้ยเจมีควาย
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ผมเราครับใครจะคว้าความเปลี่ยนนี้เก็บ match point ไปได้ก่อนนะ
แต่เดี๋ยวโซโค้ดครับ ดึงนำออกมาก่อนเลยครับตอนนี้แล้วใจเกเร
ไม่กลัวกูไม่ได้ donate เลย
airdrop เนี่ยผมว่า impact ในการชุบของเขาเนี่ยจะยิ่งมีมากขึ้นนะครับจังหวะ
ไอ้เหี้ยเจมอะไรไอ้เหี้ยกูว่าใช่ไอ้เหี้ยมันไม่พูดเกิดเลยบาส donate ให้พี่บ๊อบหน่อยสัก300ไอ้เหี้ยใช่เลยไอ้ควายไอ้เหี้ยทำมาเป็นปูเนื้อเรื่องไอ้หน้าหี เหี้ยสันดาน
เหลือแค่19เท่านั้นครับ
โอ้กลายเป็นว่าคิงซ้ายครับ
ไอ้เหี้ยไปอยู่คุงเงาะได้เลยมึงไงไอ้สัตว์แสดงเก่งไอ้เหี้ย
ลีครับพยายามจะ
ใครวะพี่
แต่ว่าไม่ได้ครับ
ไม่รู้จักคุงเงาะเหรอ
ซ้ายครับพยายามจะฟาดอยู่วงกลางแล้วเหมือน airdrop เนี่ยมันเก็บไปแล้วด้วยครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร
ไม่รู้จักใครวะ
มาตัดเทียนทีวงไฟอ้าวคาสครับไปฟาดโดน
ออกรายการโหนกระแสนะ
เหมือนกันยังเก็บมาได้อยู่เรื่อยๆครับตอนนี้ครับจำนวนผู้เล่นสูสีกันอยู่ที่ประมาณ 16-17 คนลีตรงนี้กำลังจะโดน
เฮ้ยทำแก้วแบบแก้วเก็บความเย็นมันใช้ทุนแพงป่าวะ
ไม่แพงพี่
เท่าไหร่
อยู่เพื่อที่จะไล่แทงมาเจอกับยูโรเรียบ
เท่าไหร่วะ
หายไปครับแล้วทอมเซมาแบบนี้แม่เกือบโดนเหมือนกันนะ
เหี้ยอะไรของมึงวะ
ไม่คนพูดไปเลยปะล่ะ ถ้ามึงยังไม่เห็นนะแต่ว่ามึงยังไม่เจอเหี้ยเจม
กูเจอละไอ้เหี้ย
นานแล้ว
พูดไปเรื่อย
7ไปตอนต่อเนื่อง
แม่งเจอกูไอ้สัตว์
เทิงรอจังหวะนี้เล่นอยู่แล้ว
กูหาการตลาดใหม่มาทำเรื่อยๆดีกว่า
กับบันเทิงพยายามจะเอา
ขายแก้วเป็นหน้าที่
เลยครับแต่กวินยังไม่ยอมวิ่งออกกลับไปก่อนแล้วปาดต่อมานะโมกวินช่วยกันมูแต่บันเทิงแกเหนียวจัดเลยแล้วเหมือนจะ1 รุม 2นั่นด้วยนะเนี่ยบันเทิง
โอ้โหนี่ครับมาเจอกันกับเนอีกหนึ่งทีครับแต่ยูโรมาไล่ฟาดเข้าที่หัวครับแต่ยังไม่ล้มเลยครับอ้าวแต่ยูโรเรียบร้อยครับเข้ามาจะปิดเขาแต่ว่าโดนสวนกลับไปกลายว่าตอนนี้คิงไซครับ21 คนเข้ามาแล้วครับใจเกเรเหลือ
ที่ไปเอาน้ำอยู่น้ำอ่ะ
โอ้โหเหนียว
ขำเลยดิขำคอแห้งไงดิ
ต้องบอกว่าเหนียวกว่าใจเกเรเยอะครับ
น้ำเนี่ย
รีเซ็ตที่1ทีครับแต่ถ้าว่ากันแค่ไฟเนี่ยดูดิฮะมาคิงไซคิวฟีดแดงรัวๆเลยครับแล้วกลับมาเป็น23 24
วันบาท
จะเต็มจำนวนแล้วครับคิงไซ
ไอ้บาสไอ้เจมมันแอบชอบแม่มึงเหรอ
2โอ้โหเมจาได้ลีดครับตรงนี้คิงไซมารัวๆในเรื่องคิวฟีดแล้วครับต้องดูว่าเจเกเรจะ reset กลับมาได้เหมือนเดิมไหม
มีคนคุยแล้วมีกู
กลายเป็นว่าโดนไล่มาจริงใจ
มาไหนมีไหน
เนมาก็โดนเหมือนกัน
แม่ไหนแม่นกเหรอ
ครับตอนนี้ครับ
พ่อมึงดิแม่นกจะไปมีคนคุยได้ไงเลยควาย
ไม่มีกูมีห้องขนม
ไอ้เหี้ยเจม
อยู่ใกล้ๆกันนะ
แม่นกมีคนคุยมึงปัญญาอ่อนปะวะไอ้ควาย
โง่ชิบหายไอ้เหี้ย
วิ่งวนมา
มันโง่จริงหรือมันแกล้งโง่วะ
เขาหมดไวแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ใจเกเรเหลือแค่4คนเพียงเท่านั้นนะ โอ้
คิงไซส์2-1ละไอ้เหี้ย
ต้องยอมให้คิงไซไปก่อนเลยครับจังหวะที่เหมือนจะโดนโถมยาวๆเลยช่วงนั้นแล้วเจแปนได้มันเนต่อเนื่องไปมดแดงเก็บโยนนาคืนมา
ไอ้บาร์ระหว่างรอคู่หน้า rematch ว่าไง
ตรงนี้ชุบอยู่จะ reset
ว่าไงอะ
ดำ
ลงแรง
ไม้เข้ามา
ว่าไงกูเล่นอยู่ลามินยามา
ดำเมก็พอ
เกเฟ่
เฮ้ยมึงเห็นเกมที่ไอ้เจมส่งให้ดูยัง100 เดียวไงบาส
ไอ้เหี้ยบาสไม่เล่นไม่รู้เห็นปะเนี่ยพี่ป๊อปดูดิไอ้
ไม่มึงจะไปด่ามันก็ไม่ได้มึงไอ้เหี้ยตอนมันชวนเล่น rematch มึงไม่เล่นอ่ะ
เอางี้ถ้ามึงซื้อเกมนี้กูเล่น rematch เลย
มาโดนเพื่อน
ไม่ต้องมายื่นหมูยื่นแมว
มดแดงครับหมดความหวัง
ตัวมึงซื้อก่อนดิไอ้เหี้ยใช่ปะ
เรียบร้อย
ไม่เอาไอ้เหี้ยบาสพอกูซื้อมามึงก็ไม่เล่นอ่ะกูไอ้เหี้ย
2-1ครับ
มึงลองกลับกันให้บาสพูดไหมล่ะถ้ามึงซื้อ rematch ก่อนเลยไอ้บาสซื้อเกมนี้เล่น
ว่าไงล่ะว่าไงล่ะ
จะไม่เห็นว่าใครได้ airdrop ไปหรือมี
ว่าไง
ไน CNS donate ให้800 บาท donate มา
ไม่ใช่นะ donate ให้ไม่ใช่นะไอ้เหี้ยกูว่าไอ้ควายกูจับทางถูกแล้วไอ้เหี้ยโยโย่ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันต้อง donate มาไอ้ควาย donate ให้เหี้ยอะไรมั่วจัดไอ้เหี้ยเจมอีกแล้วไอ้เหี้ย
คือกลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ยใจเกเรเหมือน
ขำอีกไอ้เหี้ยนั่งขำปิดไมค์ขำคิกคัก
ดึงจุดเด่นของตัวเองมาได้เหมือน2ราวแรกเนาะคือ2
ราวแรกมันขำดังไม่ได้เหรอที่เนี่ยอาม่ามันได้ยินวันนั้นกูขอเขาไปเยี่ยวมันไม่ให้กูไปเยี่ยวเฉย
ไม่มันมีกล้องไม่มีกูอยู่กับพี่
ครับจน
ไอ้เหี้ยจันไรไอ้เหี้ยเจมส์ไอ้เหี้ยสันดานควาย
ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นใจเกเร
เหี้ยแม่ง
พี่บอกพี่ด่าผม
ระดับผู้เล่นของตัวเองอยู่เรื่อยๆครับแต่รอบนี้เนี่ยเหมือน
คิงไซคิงไซ
คิงไซคิงไซคิงบ๊อบคิงบ๊อบ
การมาแต่มา 2-1 ได้
ไม่ใครกินเหี้ยอะไรวะ
ดูแล้วครับในราวที่4
แต่บางผมไม่นก
3-1 หรือว่าจะเป็น 2-2 นะ
ไอ้บาสกินกูไม่ได้กินกูว่าจะสั่งกะเพรากินเนี่ยไม่ได้กินกะเพราหลายวันละ
ใจเกเร
ร้านนั้นเหรอบ๊อบ
เออร้านที่เป็นร้านข้าวต้ม
ของตัวผู้เล่นนะ
ไม่ได้มึงพากูไปกินเหรอ
ไม่ใช่คนละร้านคนละร้าน
ไปในรอบนี้แล้วดูใจเก
ร้านนั้นมันปิดแล้วไงบาสเวลานี้มันไม่มีแล้วมันมี
เพราะว่า
ร้านนึงที่เป็นร้านข้าวต้ม
คิงไซด์ครับแจ็คเก็บดับเฟียสไป
ที่ร้านอะไรอ่ะไปเชียงใหม่กัน
คอสโมครับโจโจได้อยู่
ไอเจมมันบอกกลางเดือนหน้ามันจะมาเชียงใหม่บาส
ทอมเก็บโค้
จะรั่ว
มึงว่าฟงวะไอ้เหี้ยนี่สเลด
ไม่ไปจริงผมไปจริง
มาเรื่อยๆเลยครับ
กูถามมาใครบอกมาคนเดียวมึงว่าสเลดหมาอะไรเหี้ยเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยเสียเปรียบแน่นอนคือเรื่องของชุบออที่หายไปเลยครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ย
ไซว่า
ผู้เล่นนะครับต้องคงไว้ให้ได้
แสดงว่าวันนี้กูทายถูกคู่หนึ่งแล้วไรลักษณ์รอดูคิงไซ
เกิดใช้ชุบ
รอดูเจมได้ไหม
ตีขึ้นมาเป็น25เนี่ยอาจจะเสียเปรียบได้มา
กินกะเพราดีไหมครับคุณดูครับไม่ได้กินหลายวันแล้วครับ
เราเล่น rematch จริงเหรอวะ
เหลงรอมาแต่ซ้ายมันเดย์ไม่รอดเลยครับ
เล่นเกมอื่นผมเล่นกับมึงเลยนะเว้ยเพื่อน
แบบนี้มาที่
เออ
โก้ครับคนละมันเดย์นะฮะแม่
อีเกเซ่
เนี่ยกูเล่นคนเดียวกูเล่นได้
วิ่งวนวิ่งวนอยู่พยายามจะอุ้มศพเพื่อนมาชุบอยู่ฮะ
ป๋าอย่าพูดงี้ดิมันรู้สึกผิดเว้ยเพื่อน
ว่าโลกิแกชุบออกไม่แน่ใจว่าได้กี่คนแต่ว่าคิงไซไม่ค่อยฟื้นเยอะขนาดนั้นครับกลายเป็นว่ามัน
บ้านแตกบ้านแตกบ้านแตก
โอ้ยคิงไซใช้ชุบออก
คิงไซต้องรีสวนดิ
ไม่รู้ว่า
ดีเกเฟ่
ไปโดนปิดหรืออะไรกันในจำนวนผู้เล่นที่ยังอยู่นะครับผมก็อาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าตอนนี้ใจเกเรครับพยายามจะส่ง
เจมต้องโชว์นะ rematch
อยู่ๆขึ้นมาครับขึ้นมา3คนพร้อมกันเลยครับใจเกเรน่าจะไปมีตำแหน่ง
เกมแม่งมันจริงเว้ยเจม
ตัวเองที่
อาจจะแบบดูภายนอกอาจจะดูปัญญาอ่อนนะกูก็เคยเป็นแบบ
ตอนนี้ ใจเกเร
โอเคเอาไป
หานำเฉยเลยก็เอาแล้วไงไม่ค่อยง่ายสักเท่าไหร่เลยครับแบบนี้ครับ
โกเจม donate มา100 บาท
ไงดีปกป้องโดน
พูดมากขอบวก1ไป
เรียบร้อยลงไป
ปกป้องตัวนี้ไม่ใช่ปกป้องแล้วกันว่าคิงไซด์ครับที่มีชิปอองครับเหมือนจะพลาดท่าให้กับทางใจเกเรไปก่อนแล้วครับดูทางมดแดงอุ้มศพมากักไว้อีกครับโบโบได้จิ้มขึ้นไปครับแต่คอสโมก็เก็บลีเทรขึ้นมาได้ครับใจเกเรเหลือ14แต่นี้คิงไซด์เหลือน้อยกว่าเพราะว่าชีต้ากับยูโรเนี่ยไปได้มาอีกคนเลยคิวด้วยครับโยนาเทคเขาจะหายกันไปก่อนชีต้า
มึงทำเพื่ออะไรวะ
หาตำแหน่งเผื่อใครชุบอยู่แต่ว่าต้องรีบเล่นหน่อยครับไม่งั้นนี่เขาจะ reset ขึ้นมาได้ครับ
ทำเพื่ออะไรวะเจมไม่เนี่ยเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูเอา rematch เท่าไหร่500ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดู
เริ่มเกิดมาเยอะแล้วครับ
13 14 15 16 17 18 19 20
กันเลยครับผมแต่ว่าใจเกเรครับก็พยายามปิดอยู่เรื่อยๆครับ
เดี๋ยวให้เลข20เลย
ครับแล้วพยายามจะเหวี่ยงไม้มาแล้วชีตาครับแล้วไปโดนเพื่อน
ถ้าดูไว้ชนะเดี๋ยว
ครับแบบนี้โอ้โหนี่ฮะ
500
ชุบกันอยู่ครับคิงไซด์ครับ
มึงแทนที่จะเอาตังค์ไปเล่นซื้อเกมมาเล่นอย่างพวกกูเว้ยมึงเป็นอะไรวะไอ้เหี้ย
เหมือนกันเลยครับผมแต่ว่าใจเกเรตอนนี้
เหี้ยมึงเป็นอะไรอ่ะไอ้ควาย
18 คนเป็นที่เรียบร้อยครับจำนวนไล่เลี่ยกัน18 19 คนตรงนี้กลับมาสูสีกันเหมือนเดิมฮะ
เป็นเหี้ยอะไรวะไอ้บาสมันเอ๋อปะวะมึงเคลียร์ดิ
ปิดคิงไซไม่ลง
กูหมดคำจะพูดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยตังก็มีไม่เอาไปซื้อเกมมาเล่นกับพวกกูไอ้เหี้ยมานั่งบวกเวลากูมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาครับท่านผู้ชมครับ12-15ครับทางด้านของนโมกับยูโรพยายามช่วยกัน trade อยู่ครับได้จีแปนไปต่อได้เหมือนกันแล้ววิลเลียม
เหนื่อยหลายว่ะ
รั่วแล้วเจม
มาแล้วยังเป็น
บวกดีพี่บวกดีเวลามันไม่เพิ่มมา
ยังสูสีกันแล้วก็เสมอ แต่ว่าเกเรกลับมาขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหคู่นี้ที่กันมาอยู่กันในเรื่องของผู้เล่น
โอ้โหเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆครับโซกุตัวนี้โดนปาดรัวเลยครับ
ไอ้บาสกินอะไรวะ
ครับ
ตั้งโก
ขณะเดียวกันครับ
เฮ้ยตั้งโกกินตอนดึกอ่ะพี่
คิงไซด์ตอนนี้เหลือ7คนแล้วครับหมาที่ทอง
อยากกินแล้วอ้วน
จะปิดผู้เล่นคิงไซด์
ไอ้บาส
ไล่มาเรื่อยๆเจอกับแจ็คกับทอมกับแจ็ค
กูอยากกินแล้วอ้วน
ไม้กันมาเรียบร้อยครับปิดไปได้อีกหนึ่งครับคิงไซด์ครับต้องหามุมในการชุบเพื่อนโจโจ้มาอยู่กับชาลีโจโจ้ตรงนี้มาพยายามจะไล่แทงอยู่เลยครับผมแล้วแทงมาได้แล้วเหลือเพียงคนเดียวเลยครับ
โจโจ้เคียรีนี่เปล่าวะ
แตนช่วยหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายไม่รอดจริงๆฮะ
โอ้โห ครับเคลียร์ได้บูบูไปครับตอนนี้เราเหลือแค่คิงไซด์ตอนนี้อยู่แค่คอสโมคนเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมฮะน่าจะยากเลยครับโดนมารุมกินโต๊ะแบบนี้คอสโมจังหวะพลิกไปพลิกมาสุดท้าย
ไอ้เหี้ยกูโอนคืนให้บ้านแล้วมึงเอาตังค์ไปซื้อเกม
คอสโมคนเดียวไม่น่าไหวครับ
ไม่เอาด้วยไอ้บาสไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
มึงเป็นคนแบบไหนวะเจม
คอยไปแล้วคอสโมพยายามยื้อสุดใจไปสุดจริงคอสโมไม่รอดครับ
สุดท้าย
เจมมึงแบบไหนเนี่ยเจม
ตีเสมอขึ้นมาเป็น2-2
แบบไหนเนี่ย
คู่นี้นี่ต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆนะน่าจะเป็นคู่หนึ่งที่เรียกได้ว่า on fire สุดๆแล้วของทัวร์นาเมนต์นี้ครับคือสูสีกันมากๆนะครับ
ไอ้บาสมึงดูดิที่มีตังค์แต่เอามานั่งบวกเวลา ควายเหี้ยมึงอยู่ไอ้เหี้ยมึงอยู่ข้างๆหัวมึงลั่นแล้วมึงรู้ป่ะ
เออเชื่อ
ไอ้เหี้ย
กูเชื่อจริงนะ
ใช่เคเรครับมากันแบบเต็มอัตราเลยครับ5ราวกันดูแบบยาวๆเลยครับนี่เรียกว่าเป็นคู่ที่2เลยนะในวันนี้นะครับ
เหี้ยอะไรมึง
ด้วยนะครับหลังจากจบคู่นี้ไป
เหี้ย
และนี่เพียงแค่แบบยังไม่ถึงครึ่งทางนะคือจบคู่นี้ถึงจะเป็นครึ่งทางของ
มึงซื้อหรือยัง
แต่คู่นี้ยังไม่จบเลยครับยังไม่จบให้เราเลย
เนี่ยไอ้เหี้ย
มันไม่มีตังค์จริงๆพี่
3-2ครับอยู่ที่ว่าใครที่จะเป็นฝ่าย
มึงโดเนทกูมาเกือบ200แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นไอ้บาสเดี๋ยวเป็นมึงเดี๋ยวเป็นไนท์ฟินเอ็กไอ้เหี้ย
เต็มน่าจะเกือบ5นาที6นาทีได้ครับ
มึงจะเหี้ยอะไรอีกอ่ะ
ไม่เอาไม่มีตังค์จริงๆพี่ไว้มีตังค์เดี๋ยวกลับมาเล่นโอเคไหม
รอตัดสินเลยครับในการไปต่อในรอบเพลย์ออฟครับจริงๆมีแฝงมานะว่ารอบเพลย์ออฟเนี่ยเราจะสุ่มใหม่คล้าหมดเลยนะครับเราไม่ได้มีการแบ่งว่าใครอยู่สายบนสายล่างนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยเข้าไปก็ไปคล้าอยู่
13ชั่วโมงเลยเหรอวะ
ในรอบของเพลย์ออฟ
เหี้ยเยอะไป
ต้องทำเต็มที่เลยครับ
เยอะไปมันพ่อมึงดิมึงเพิ่งบวกมาอีกชั่วโมงนึง
รอดู
นั่นไงไอ้เหี้ยมาอย่างเงี้ย
คำนวณแล้วเมื่อกี้
โกเจ
ใครเนี่ยโอ้โกเจ
100 บาท ตังหมดแล้วบวก
ในวันนี้เลยมันก็จะดีกว่านะครับผมจะได้ไม่ต้องไปกดดันกับ ใช่
ไอ้เหี้ยมันนี้ไอ้เหี้ยมัน donate มา200กว่าไอ้บาส
เชื่อว่าถ้าใครผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยเป็นผลดีต่อทีมนั้นแน่นอนครับผมอ่ะมาดูกันที่เรา
ใช่มันก็อย่างนี้แหละพี่บอ
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สูสี
ไม่
ถุย donate มา100 บาท
ซ้ายครับบูบูครับ
บวกจะเลิกด่าคนอื่นได้ยังหงุดหงิดยังไม่หยุดจะบวกอีก
พยายามจะเก็บ airdrop อยู่แต่โดนถีบขึ้นมาโดนเถียงโดนแทงโดนงัดมาจากหลังอยู่ท็อปยังไงดีโดนไล่มาเรื่อยๆแบบนี้เรียบร้อยครับเหมือนมีคนก้มเก็บจากใจเกเรอยู่เหมือนกันฮะสำหรับ airdrop ลูกนี้ครับ
ในรอบนี้เหมือนจะมาได้เปรียบกว่าเดิมนะครับในจังหวะแรกครับแต่ว่าคิงไซเนี่ย
พี่อยากเล่นเกมกับผมใช่ไหมนี่ไง
เหมือนจะ
เอาไปกับ
ตลอดครับจังหวะ trade กันมาต่อเหลือ16-13 แล้วคลัชได้ดามไปครับแล้วตรงนี้แม็กซ์อุ้มเพื่อนมาชุบก่อนทางด้านของคิงไซได้โดนปลาฉลามเข้ามาบูทไล่แทงไปแม็กซ์ต้องคลิกขวาแล้วแทงสั้นรัวๆเพื่อจะคุมจังหวะในการชุบไว้ก่อน
มีใครนะครับเดี๋ยวใครนะครับอยากนะครับเดี๋ยวผมตั้งอันนี้แล้วกันคือเลข15เนี่ยมันไม่สวยแต่ถ้าเลข20เนี่ยคือจบ
เกเรตอนนี้ชุบขึ้นมา
ดีไหมครับทุกคนดีไหมดีไหมถ้าดีบวกหนึ่งนะครับถ้าดีบวกหนึ่งหน่อยเร็วดีบวกหนึ่งหน่อยเร็วเดี๋ยวเราหารตังกันนะครับเดี๋ยวผมออกให้100แล้วพี่ๆอีกสัก4คนนะครับมา20นะครับดีไหมฮะดีไหมเอาบวกหนึ่งมาเร็ว
เป็นตุเป็นตาเลยเว้ย
เราไหมครับอุ้มมาได้แล้วแล้วก็พยายามจะวิ่งวนมาต่อเจอกับ
เอาบวกหนึ่งกันเลย
เดียวเท่านั้นพลอยจะล้มแต่ว่า
มึงไหวไหมเจมส์มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะมึงมีความสุขอะไรอ่ะเจมส์มึงเอาตังค์ไปซื้อเกมนี่น้อง
เอางี้ทุกคนสิงโปครับสิงโปฟังผม
เฮ้ยแต่ก่อนคนดูไม่ได้รักมึงเลยนะกูบอกก่อนนะให้นึกถึงวันที่มันเลื้อนดิ
ลุกไม่ขึ้นครับคิงไซ
สิงโปครับ
มีศพ
ถ้าผม
มีชุบออแล้วก็
ลง100 บาทสิงโปตามไหมถ้าตามบวกหนึ่งถ้าตามมาถึง20 นาทีบวกหนึ่งว่าไง
นี้เนี่ยยากเหลือ
ถ้าตามบวกหนึ่งถ้ามีคนตามผมนำเลยผมแกนนำเลยยังไง
ตัดภาพมาก็โดนไปอีก
บวกหนึ่งมาคนเดียวพี่บ๊อบยังไงวะ
ตรงนี้พยายามจะชุบ
เฮียนภัสบวกมานะยังไง
โดนไล่ถีบ
ยังไงนี่
จะคอมโบปิดตัวชุบเรียบร้อยปาดไม่ได้แต่ยังดี
เลข
เป็นตุเป็นตาเลยอ่ะเป็นอะไรอ่ะน้อง
ในรอบนี้ในขณะที่ใจเกเรครับ21คนครับแล้วเหลือ4เหลือ3เหลือ2เหลียงลงมา
20 ชั่วโมงเอง
พยายามเอาชีวิตรอดให้ได้ครับแต่ว่าเลือดเหลือน้อยมันนี้เมป่ามาได้อีกหนึ่งครับแล้วปั๊มเพลงขึ้นมาพยายามจะไล่กันมาต่อที่มัน
เอาตังค์มาซื้อเกมเล่นกับพวก
ยังไงดีโดนป่าไล่แทงมาจนสุดท้ายเอ็ดดี้เหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้ว
เราอ่ะมันเล่นเมื่อไหร่ก็ได้
เต็มไปหมดเลยครับแบบนี้โอ้โหแล้วตีกันไปกันมาเนี่ยไม่สนแล้วครับว่าตีโดนเพื่อนหรือไม่ครับเพราะว่าคนเดียวตรงนี้เอาให้ได้ครับแล้วจะปิดเกมโดยทันทีฮะ
ตรงนี้เรา
เรื่องผลลัพธ์
ครับเป็นใจเกเรครับปิดเกมได้ไปในสกอร์3-2แบบค่อนข้างจะหืดจับครับแต่สุดท้ายก็กลับมาได้อย่างสวยงามเลยครับใจเกเรครับโนบอลไปแล้วก็ไม่ให้คิงไซได้กลับมาเถียงเลยครับเนี่ยฮะแต่ว่า
เสียอะไร
เต็มช่องน้องเต็มช่องครับ
นะครับผม SS 200 เป็น640
สั่งข้าวแล้วไอ้เหี้ยหงุดหงิดว่ะ
นะครับ
พี่บ๊อบอย่าเพิ่งสั่ง
นะครับก็ไม่แพ้เลยนะยูโร
อย่าเพิ่งพี่บ๊อบ
แต่ว่า ACS เขาน้อยกว่า
พี่บ๊อบ
อะไรกูหิว
ซึ่งต้องบอกจริงนะ
พี่บอกคุณดูผมล้อเล่นครับผมว่ารักเดี๋ยวผมเอาตังค์ไปซื้อพี่ว่าผมเอาตังค์ไปซื้อนะ
นะครับผม
เออมึงเอาตังค์ไปซื้อเกมไอ้ควายเหี้ย
เอางี้พี่ถ้าพี่โอนคืนผมโอนคืนได้ปะโอนคืนได้ปะ
โอนคืนได้แล้วกูลบเวลาด้วย
ลบเวลาโอเคปะ
เออ
เอาพี่ทำจริงหรือเปล่า
ทำจริง
แน่ใจ
แน่ใจแน่ใจแล้วมึงเอาไปซื้อเกมนะ
ที่ส่งเข้ามา
ไม่แล้วพี่ลบเวลานะ
เออเอางี้เดี๋ยวกูซื้อเกมส่งให้มึงแล้วกูลบเวลาไป
ตอนนี้ครับ
ไม่